วัสดีค่ะ พบกับช่องเมื่อกกอกนะคะ
อ๋อ ลุงพลกลับไปแล้วครับ
มาเอาหกไข่บิ๊ก
เอา
ฮะ
อันนี้ที่ลุงพลบอก
ครับ
ใช่ครับ
ที่ลุงพลครับ
หลงทางหรือเปล่าครับ
เอ้า
อันนี้จะไปไหนครับนี่
แล้วนี่ใครครับเนี่ย
พี่เขาบอกวังปู่ปาริจิตใช่ที่นี่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
แม่งง
มาหาลุงพลเหรอครับ
แม่งง แม่งง
แม่งงแม่จำไม่ได้
มาหาลุงพลเหรอครับ
เออ
แม่นบ่
ใครมาคะ
ครับ
อ๋อลุงพลกลับบ้าน
จำไม่ได้เลย
ลุงพลกลับไปแล้วครับกลับไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
สงสัย
ครับ
มาหาใครคะ
เอากลับแล้วเหรอ
กลับไปแล้วครับ
เอาปกติแกอยู่ถึงกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ก็แล้ว
แล้ว
เพราะ
แต่
แต่มา
ว่าฉันกลับแต่วัน
สะดวกครับ
บางทีก็มาบางทีก็ไม่มาบางทีก็ไปบางทีก็ไม่ไป
เหรอ
หนูว่าโซกุลนะ
บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่
โซกุล
ใช่
ฮะ
5
โซ
อืม
โมงฉันก็กลับแล้วฉันเลยไม่รู้
กุล
บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่
ใช่
อ่า
แบบว่ามาไม่ปกติมากระปิดกระปอย
ส่ง เออ
ที่ก็อยาก
อันเดี๋ยวอันนี้ความในใจหรือเปล่า
เอาแกไม่ห่วงบ้านห่วงนาแกเลยเหรอ
ไม่ทราบค่ะ
เออไม่เลย
ไม่ห่วงเลย
ไม่ทราบเพราะว่า
ไม่เห็นเลย
ใช่
ไม่รู้ใจ
ไม่นานนี้ยึดแล้วครับยึดแล้ว
ลุงเลย <laughs> ไม่รู้ใจ
ครับ
พวกผมยึดหมดแล้ว
เลย
เอาใครยึดใครยึด
ผม
ยูทูบเบอร์ครับ
พวกนี้แหละยึดหมดแล้วครับ
พวกผมยึดแล้ว
อ๋อ เฮ้ยอย่าลืมบอกแกด้วยนะ
ครับครับ
ส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์กับเจ้าของ
แกว่านะ
ครับ
เขา
ยึดโดยไม่บอกแกแกว่านะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ยินไหมว่าแกดุนี่นะ
นะ
โอ้
ไม่ดุ
ไม่ดุนะฮะ
ดุเปล่า
ไม่ดุไม่ดุ
ครับ
ไม่ดุไม่ดุ
เพราะว่าลุงไม่ค่อย
แกดุไหม
ไม่
มา
ไม่ครับ
ดูฮะ
ไม่มีเวลาดุ
ไม่ดุมะ
ไม่ดุไม่ดุ
ไม่ดูไม่ดูครับ
ไม่มีค่ะ
แกเป็นคนน่ารักครับ
อ๋อ ถึงว่ายูทูบเบอร์ไม่หนีเนาะ
ไม่หนีค่ะเพราะว่าลุงไม่ค่อยมาเลย
ใช่ครับ
ก็เลยไม่
เอาเหรอ
อืม
เอาถามจริงแกมาไหมเนี่ยแกมาบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อย
ไม่
เอาแล้ว
ค่ะ
ค่อยเห็นครับ
นั่นใครน่ะนั่นน่ะไม่ใช่ลุงพลมานั่นน่ะ
อ๋อ
อันนั้นลุงฟื้นครับ
โอ้
อ๋อนั่นพ่อฟื้นบ่
ครับโอเค
สวัสดีครับพ่อฟื้น ว่าจะมาเยี่ยมลุงพลหน่อยลุงพลไม่อยู่บ่
ไม่อยู่ไม่อยู่ครับเสียใจด้วยนะครับ
วันหน้าค่อยมาใหม่นะครับวันหน้า
ไม่มีคนบอกว่าแกอยู่มืดมืดแกจะกลับบ้านน่ะแกไม่ค่อยแบบแกมาก็อยู่ทั้งวันน่ะ
อ๋อ
โอ้แสดงกันไม่ค่อยมาบ่
ไม่ค่อยมาค่ะ
ไม่ค่อยเห็นครับ
ฉันก็ไม่ค่อยมีคลิปนะคะ
มาทุกวันลุงพลมาทุกวัน
ก็ส่องคลิปฮันนี่
ใครวะ
แต่ว่าคุณมาไม่ทัน
ได้นะคะไม่ค่อยเห็นลุงพลเลยค่ะ
เฮ้ยทำไมวะใครคิดทูเบเบ้จังเนี่ย
มาทุกวันลุงพลทำงานทุกวัน
เอาเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยเห็นบอกว่าวันพระช่วงนี้เขา
ไม่ได้ทำค่ะวันพระไม่ได้ทำเฉพาะวันพระ
ไม่ทำอะไรกันใช่ไหม วันนี้กี่ค่ำเนี่ย
14 ค่ำค่ะแรม
หลายค่ำแล้วฮะ
วันนี้กี่ค่ำครับ
14 ค่ำ แรม14ค่ำค่ะ
กี่ค่ำเดือนอะไร
เดือน8ค่ะ
เก้า
เดือน9บอก
เอาแล้วป้าฮันนี่
อ้าวถ้าตอบถูกมันก็จะถูกไงต้องตอบผิดไว้
พรุ่งนี้ก็เดือน10 แล้ว
<laughs> ต้องตอบผิด
พรุ่งนี้ก็ขึ้น1ค่ำเดือน10 แล้ว
ใช่ไหม
เห็นไหม
ต้องตอบผิดไว้
รู้ป่ะพรุ่งนี้ทำอะไรกันน่ะ ลุงพลบอกไว้ว่าพรุ่งนี้
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ครับลุงพล
รวมตัวกัน6
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้บอกอะไรเลย
โมงอ่ะแกบอกเปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะ
เจอกันตี 5
6 โมง
อะ ไม่6 โมงเขาบอกมารวมกันนี่รู้ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้ครับ
ไม่รู้ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
บ่มีบ่หูบ่
เราเฝ้าเมื่อ จะเราไปบอกงานอย่างไร
ฮะ
จะนอนไปนอนมันเลยแล้ว
เพราะว่าลุงพลไม่มาก็เลยไม่รู้
เมื่อกี้ผมดูไลฟ์สดอยู่เห็นไลฟ์สดกันอยู่เมื่อกี้นี่
เอาเหรอ
เอาลุงพลกลับแล้วบอก
อื่นนะ
ฮะ
วันหยุดอีก15ค่ำวันพระอีก เออมื้อนี้ก็14ค่ำมื้อนี้ก็15
มี15ค่ำเลยบอก
ช่องลุงพลก็มีคนยึดไปแล้ว
ก็เลยไม่รู้บอก
เอาเฝ้ากลับมาแต่ภาคใต้คุณบ่นี่
บอกแกหน่อยนะแกดุเด้อ
มืดก็ดึกดื่นเลย
พอได้ยินมาแกดุมากเลยเนี่ย
เพื่อฮอดภาคใต้นะแจ้งพอดี
ฮะ
มาแต่ภาคใต้บ่
ผมบอก โอ้ทะเบียนกรุงเทพ อะไรมาจากมาปากใต้นะทะเบียนกรุงเทพนี่นั่นน่ะกรุงเทพ
สงสัยรถเปิดประทุนเนาะผมก็ยุ่งหยองเต้
ลมแรงใช่ไหมคะ
ลมแรง
เออนั่นนะผมกลับกับมันเปิดประทุนนี่
งั้นโอ้นี่ ไม่บอกผมเลยว่าลุงพลไปไหนเนี่ย
ไม่ทราบค่ะ
กลับบ้านไปแล้วครับ
แกอยู่บ้านไหนครับ
ไม่ทราบค่ะ
อยู่วังเยี่ยมวังเยี่ยม
ไม่ได้บอกไว้นะ
โอ้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถึง
เอาเบอร์โทรไหมครับเบอร์โทรมีนะครับ
เดี๋ยวผมจับ GPS ไปนะ
ค่ะปักหมุดเลยค่ะ
ปักหมุดไปที่บางเยี่ยมบอก
ค่ะ
เอาเบอร์โทรลุงพลไหมครับ
ปักหมุดกกอกเลยค่ะ
มีไหมมีเบอร์โทร
081111111111
ให้กกอกเลยใช่ไหม
ปักหมุดกกอกเลยค่ะชัวร์
ชื่ออะไรครับ
ที่บอกเบอร์โทรศัพท์นี้ชื่ออะไรเรา
อันนี้เหรอคะ
อันนี้บ้านไร่ภูหลวงครับ
จิมมี่จริงไงบ่จริงไง ตัวไปหาละเรื่องตัว
โอ้
จริงนี่จริงแน่ไม่จริงแน่ว่าซะส่องเลยแล้ว
ไปละไปหาลุงพลกันเด้อ
มื้ออื่นมาใหม่เด้อคันบ่เห็นเพิ่นมื้อนี้ก็
เห็นลุงพลบอกแจ้งไว้อยู่เมื่อกี้ว่า6 โมงเจอกันอยู่ที่นี่
จ้า
ใครอยู่ใกล้
คันไปหาเพิ่นบ่เห็นก็มื้ออื่นมานี่ละมาใหม่ บางทีเพิ่นอาจ
มาถูกไหมนี่ชื่ออะไรเราอ่ะ หน้าเด็กกับเพื่อนเลยนะนี่หน้าเด็กกับเพื่อนเลยนะ
โอ้ย
บอกหน้าเด็กไปหมด
นั่งเลยเจมอน ลอยหรือยัง โอ้เขาชมก็ลอยแล้วค่ะตอนนี้
เด็กไปหมด
เด็กไปหมด
มาดูเอา
ขออนุญาตเด้อ FC มื้อนี้
นอนหลับฝันดีครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
สวัสดีค่ะโชกุน
พูดกับลุงพลเลย
สวัสดีค่ะโชกุนเหรอ
ก็พูดกับทุกคนแหละครับ
ทรงผมเนี่ยโอ้สุดยอด ไปแล้วนะคะ
อย่าใส่ชุดนี้เข้าร้านชาบูนะ
เขาจำไม่ได้นะจี
ไปกินชาบูเขาปิดแล้วไปถึง
เขาปิดแล้วแล้วค่ะ
ไม่เหลือ
ไปถึง
เขาปิดแล้วค่ะไปถึงค่ะ เขาปิด3 ทุ่มค่ะ
เขาไป3 ทุ่มเหรอ
ครับ
ค่ะ ไปไม่ทันแล้วค่ะ
ไปมาถามหาลุงพล
อ้าวตามไปนะคะนายโพธิ
อืม
ขำๆเนาะลุงก็มาบอกลาก่อนกลับนะเพราะว่าทุกวันลุงจะ
โอ้ย
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ
อ้าวนิกกี้เลยงงเลย
คลายเครียดคลายเครียดจำไม่ได้นะนี่
ฮะ
นิก
เป็นยังไงพี่นิก
จำลุงไม่ได้เหรอ
คุณลุงเปลี่ยนไป
อ้าวไปใส่แล้วลูก
อ้าว งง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 
ตามแล้วคราวนี้ตามแล้ว
งงนิกกี้งงนะฮะตอนนี้
นี่นะคะ
แบตผมหมดแล้วนะฮะโดดไปช่องยายฮันนี่ยายฮันนี่ไม่ไลฟ์อีก
โอ้ย
เอาไปช่องพี่เสือนี่
โดนมาเสือพาไปก็ได้
สูบไป
แบตหมดแล้วเหรอ
แบตหมดแล้ว
<laughs> โดดมาช่องเสือพาไปนะครับ
สูบ พี่เสือพาไปนะครับส่งไม้ต่อนะครับทุกท่าน
กระโดดมาได้เลย
นิกกี้นะระวังด้วยรถเข้ามาแล้วนะ
แล้วก็ไปช่องยายสมอนนะฮะพ่อฟื้นนะครับที่ยังไลฟ์สดอยู่เด้อทุกคนเด้อโอเคครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ อย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin
คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดี
นะครับ
นิกกี้ไปส่งลุงพล
ครับ
0927947526 นะฮะ
จวบ
ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเลี้ยวแล้วป้าฮันนี่
โปร birthday ลุงพลสุดคุ้มนะครับผมนะครับ
นะคะ
โอ้สนุกสนานกันนะฮะ
สนุกสนานเนาะโดนแซวนี่
ทำให้เราสนุกไป
เมื่อกี้สวดมนต์ก็เมื่อยนิดหน่อยนะฮะหลังจากที่ไม่ได้นั่งสวดมนต์นานมากหลายเดือนแล้ว
โอ้แม่น่ะขัดเข่า
แล้วนะคะไม่ได้สวด
แม่ไม่ได้สวดมนต์บอก
ว่าได้สวดแล้วคอยคัดหัวเข่า
เป็นยังไงบ้างนั่งสวดมนต์เมื่อกี้
ก็ธรรมดานะก็ไม่ได้เมื่อยอะไรมากมาย
ไม่ได้เมื่อยใช่ไหม
ไม่ได้เมื่อย
โอ้แสดงว่ายายนี่แข็งแรงเพราะอะไรรู้ไหม
ก็เหมือน
ยังไม่ได้สวด
คือ
ปั่นจักรยานทุกวันไง
ไม่หรอกเวลาสวดมนต์น่ะมันจะเหมือนเรา
เหมือนออกกำลังกายเข่าโง่ไปในตัว
ถอดจิตออกเราไว้แล้วก็อย่าไปเพ่งตรงขาหรือว่าเพ่งตรง
นานมากเลยนะคะ
โอ
ร่างกาย
นั่น้
เราก็ถอดจิตออกตรงที่ว่า
สุดยอดป้าฮันนี่
มีการถอดจิต
สวด
ทำจิต
ด้วยนะฮะ
มนต์ว่า
ได้ด้วยนี่นะ
ก็เอาก็คือแบบเรารวมจิตเป็นหนึ่งเดียวกันคือสวดมนต์อย่างเดียวเราไม่ต้องไปคำนึงตรงขา
มาแล้วค่ะ
ว่ามันจะปวดเมื่อยไหมมันจะอะไร
ผู้ลังคน
อย่างนี้มันจะสบาย้
มาแล วนี่นะฮะ
นี่นะคะ
เอานี่ตัดหมด
อันนี้นะคะนิกกี้ก็มาแล้วค่ะ
จะทำไงล่ะคราวนี้
นอนสวดแต่เขาจนจบ
เข้าไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ทีมสมรชาแนล
เข้าไปดูคลิปนิก
แจ้งเตือน
ยายสมอนเด้
กี้ นิกกี้ไปฟังสวดมนต์ที่ช่องลุงจิมมี่นะครับ
อ
ป้าดบันนี้มาแล้วค่ะพี่น้อง
มันไปนอน
น้ำต้มนะคะนี่พี่นิกกี้เป็นหัวหน้า เอาแล้วค่ะวันนี้
อ้าว
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะช่องเรากกอกนะคะก็ขอจบคลิป นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สมาชิกที่โคกหนองนานะ 1 2 3 4 5นะฮะ